สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้นะครับก็จะมารีวิว พามาดูสวนยางพารานะครับ ก็คือช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ทำการพักนะครับทุกคน จะเป็นฤดูที่ต้นยางพาราใบร่วงนะครับทุกคน ก็จะทำการพักกรีดยางนะครับ เพื่อที่จะฟื้นฟูนะครับ ต้นยางพาราครับทุกคน พาทุกคนมาดูนะครับ ก็คือจะทำการขับรถนะครับทุกคน แล้วก็พาทุกคนมาชมดู ก็จะเป็นสวนยางพาราทั้งหมดนะครับทุกคน ซึ่งพื้นที่ในการปลูกก็กว้างนะครับทุกคน กว้างมากๆเลยนะครับทุกคน พื้นที่ในการปลูก ให้ทุกคนดูนะครับ ก็คือผมจะขับรถไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ในพื้นที่นี้นะครับทุกคน ก็จะเป็นการปลูกสวนยางพารา ในพื้นที่ประเทศลาวนะครับทุกคน ก็คือจาก สปป.ลาวนะครับ ก็คือที่ลาวนะครับทุกคน จะเป็นการปลูกยางพาราค่อนข้างเยอะนะครับ พื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะปลูกยางพารา โดยเฉพาะถ้าเป็นเขตก็จะเป็นเขตภาคใต้นะครับทุกคน ก็จะติดที่แขวงจำปาสักนะครับทุกคน ภาคใต้ของลาว ก็คือถ้าติดกับประเทศไทยเรานะครับ ก็จะติดกับอุบลนะครับ ดูความยาวของสวนยางพาราในพื้นที่ สปป.ลาวนะครับ ก็คือเขาจะปลูกกันนะครับทุกคน การดูแลเอาใจใส่ดีมากๆนะครับ การดูแลเอาใจใส่ต้นยางพารานะครับทุกคน ก็คือแต่ละต้นนะครับ ยาวมากๆเลยครับ จะเป็นสวนยางพาราทั้งหมดเลย ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน พาทุกคนมาชมดูนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคน แล้วจะอัปเดตนะครับทุกคน แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ